โอเคครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้กลับอยู่ในซีรีส์ From the Fog นะผมซีซั่นนี้ขออนุญาตรีซีซั่นใหม่นะฮะ เนื่องจากซีซั่นเก่าเผลอลบไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นมีปัญหาเข้าโลกไม่ได้เข้าเกมไม่ได้เข้าอะไรไม่ได้เลย ก็เลยต้องรีซีซั่นแบบนี้นะครับผม
อ๋อแม่ก็จะเดินไปมองแอร์
และอีกอย่างหนึ่ง อยู่ในโหมดเกมที่โหมดนี้ได้ยังไงก่อน ผมชอบอยู่ในเกมโหมดนี้เนี่ย
มองนี่สบายกว่าใช่ไหม
อืม
มันกว้างกว่าไหมลูก
โอเคมา เดี๋ยวเรามา เริ่มขุดไม้กันหน่อยดีกว่านะผม ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรรอเราอยู่มั่งนะ มันก็แอบเสียวๆเหมือนกันแหละ <laughs> เออ สักครู่นะผม ผมว่าผมลืมเซตบางอย่างไป ซีรีส์นี้เพื่อเพิ่มความหลอนเข้าไปอีกนิดนึงนะ ผมขออนุญาต อือหือ ใส่อันไหนเนี่ย ตัว เอ คือ Ambient แน่นอน ผมปรับสุดเลย Music ก็ ปรับไปสักประมาณ ห้าสิบเจ็ด แล้วกัน ให้มันมีแบบเสียงหลอนๆขึ้นมานิดนึงอะ ไม่รู้มันจะหลอนไหมนะ หวังว่ามันคงไม่มีอะไรโผล่มาก่อนเนาะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ตกใจวัวล่ะ <laughs> วัวมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก ผมนี่กลัวมันมากกว่า อ๋อ โอเค ซอมบี้ปกติ เปิดมาขวานแค่พังนะครับผม ซอมบี้เขายังไม่จัดการผมนะ ไม่รู้ทำไม นี่ผมพยายามจะขุดไม้ไปให้เยอะที่สุดนะครับผม เอาไว้ใช้ตอนค่ำเนาะ ตอนค่ำผมว่าลางไม่ค่อยดีนะ นี่ไม่ได้ลงมอดไอ้เจ้าเดอะมิมิกที่ว่ามัน มันเกิดมาตอนเช้าแล้วไล่ตามเรานะ อัน อันนี้ไม่ได้ลงนะฮะ ซีซั่นนี้ เออ ขวานมันจะพังก่อนนะเนี่ย ถ้าตัดต้นต่อไปเนี่ย เราควรจะหยุดก่อนนะ ตอนนี้ได้ไม้มาหกสิบเอ็ด โอเค พอเรียบร้อย ใช้ได้แล้ว ไป ไปทำบ้านดีกว่า บ้านเราทำไว้ตรงไหนดีอะข้างในนี้แหละ เพื่อความปลอดภัย ข้างในนี้เลย ผมก็จะขุดห้องเป็นขนาดเล็กๆ แล้วก็ค่อยขุดลงไป เอาเป็นที่อยู่นะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มวางนี่กันก่อนเลย อืม crafting table แล้วผมก็จะทำการเอาไม้ ไม้จังโก้ได้ปะเอาไม้จังโก้มาคราฟแล้วกัน แล้วก็คราฟประตูเหรอ คืนแรกมันคงไม่มีอะไรหรอก หรือเปล่า อันนี้มีกระจกด้วยนะโอเคไป เดี๋ยวเราจะเริ่มขุดลงไปด้านล่างนี้นะครับอันนี้ผมต้องขุดหินก่อนนะผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นเตาเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องขุดซะก่อน ได้ครบยัง ได้เจ็ด โอเค อีกอันนึง โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็เอามาคราฟเป็นเตาเฟอร์เนสนะครับผม แล้วก็เอาเตามาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาไม้แมงกรูฟเข้าไป ประตูเข้าไปนะครับผม สว่างกันเลยทีเดียว อ่ะหัวไม้นี้ยัดเข้าไปยัดเข้าไป เริ่มมืดแล้วครับ เริ่มมืดละ เริ่มมืดละ เตรียมตัวเลย มันคงไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม คิดเหมือนผมไหม มันคงไม่มีอะไรใช่ไหม ทำไมสูตรไฟมันไม่ขึ้นเนี่ย ต้องมานั่งคราฟเองอีก เออ แล้วสูตรมันก็ขึ้น ให้เราเอาไฟไปทำอะไรอ่ะ นี่คือทอช สามารถคราฟไฟ คราฟไฟ เอาไปคราฟเป็นไฟได้ Torch of Hand คือ torch ไม่อยู่ในมือเหรอ torch ปิดมือ torch ปิดมือหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอา craft มาเป็นอันนี้ ไอ้ขอลอง craft มาอันหนึ่งหน่อย อยากรู้ว่าเป็นยังไง มันก็ปกติดีนี่ มันบั๊กแหละผมว่า ไปเดี๋ยวเราขุดลงไปก่อน ครับผม โอเคได้มาสาม เรามาทำอันนี้ก่อนมา ไม้เยอะครับผม ไม่ต้องคิดมาก ถูกไหม ไม้เยอะ อันนี้แผนที่เราอยู่บริเวณตรงนี้เลย หลายซีรีส์นี่ผมจะเอาแผนที่มาใช้หน่อยนะ เพราะว่าจะได้ดูได้ ว่าเราสำรวจไปถึงไหนบ้าง สักบริเวณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวขุดเจาะเข้าไปตรงนี้เลย ง่ายๆผมว่าเราทำห้องกว้างๆเลยดีกว่า อันนี้สองบล็อกใช่ไหม เราก็ขุดอันนี้ไปสองบล็อก อ่ะ ทำไมดูเสียวๆจังวะ ไม่รู้อะ โอเค ตอนนี้เราได้โครง เอ่อ โครงอันนี้แล้วนะครับผม มีใครไหมเนี่ย หนูขออนุญาตเอาขวานมาทุบไอ้นี้ออกก่อนแล้วกัน เอาลงไปยัดด้านล่างเลยนะครับผม โอเค นี่ก็คือห้องที่เราได้ขยายเอาไว้นะครับผม ยังไม่มีเตียงนะ นี่เรามีหินไม่ค่อยมาก เดี๋ยวผมมาทำบันไดแต่ว่า อ๋อ เรามาทำบันไดกันก่อนเลย อืม เดี๋ยวเราจะทำยังไงดีอะ อย่างนี้ไปเลย อันนี้ก็ โอเค เรียบร้อย เนี่ยผมว่ามันดูเสียวๆอ่ะ เสียวสันหลังอ่ะ ซีรีส์เนี้ย มันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม จริงๆผมก็ลงมัดมายังไม่หมดหรอก เดี๋ยวยัง ยังเหลืออีกประมาณสองสามมัด ค่อยลง part หน้าเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวได้รู้นะ ถือว่าพอได้อยู่เนาะ โอเค ตอนนี้ของพร้อมอยู่นะ เอาดาบมา เอาที่ขุดมาเพิ่มเหมือนมา เดี๋ยวเรามาขยายบ้านซักก่อนดีกว่าเนาะ นี่ขุดใกล้พังแล้ว โอ้โห แล้วดูเลขเลยครับ เลขมันซ้อนกันอะ อืม อ๋อเดี๋ยวเราคราฟไอ้พวกกล่องอะไรไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะยังไม่ได้ใช้เยอะหรอก นี่ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของที่ไม่ได้ใช้ลงกล่องไปก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเรา คงไม่ได้ใช้อยู่ดีแหละ อืม แบบไฟให้สักหน่อย จะได้ไม่มืด ทางเดินเนี่ยผมเอาเป็นไม้สลับกับหินดีกว่า อืม เนี่ย ไม้สลับกับหินนะครับผม อืม ใช้ได้ไหมเอ่ย ไม้สลับหิน เออ ไหนๆละ อ่ะ เอามาทำ ไม้สลับหิน หินสลับไม้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ บ้านนี้เราน่าจะอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงสเกลตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงอะไรวิ่ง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 อะไรก็ไม่รู้อะ ตอนเนี้ยนะ คนดูอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ แต่ผมได้ยิน ชาติเล่นซีรีส์นี้แล้วหลอนจริงนะเนี่ย นั่น อ๋อ เสียงสเกล น่าจะปกติแหละใช่ไหม ใช่ไหมวะ <laughs> ระแวงนะเว้ย โอ้ย
โอ้มาถ่ายมาถ่ายรูปไปแล้วเมื่อกี้ โอ้มาถ่ายรูปรถไปรถไป พี่โบบอกว่าน่าจะต้องตรวจสอบทั้งสองเคสเพราะว่าตรวจสอบดูเนาะเพราะว่าพี่ดูเช้าและเบื้องต้นแล้ว
เสียงมันดูแบบ
ตอนนี้ค่าตรวจสอบเขาก็ไม่ให้พี่เหรอค่าน้ำมันเลยเขาไม่ให้เลยเหรอเขาตัดหมดเลย โบว่าถ้างั้นก็ไม่ต้องไปตรวจสอบเลยเนาะไม่มีค่าน้ำมันไม่มีค่าอะไรอนุมัติไปเลยไม่ได้อีกอะพี่โบไม่มีผลตรวจสอบให้เขาอะ โอ้ตาย
นึกออกตา ไม่อยากบูนึกออกตา ติ๊กแจ๊กได้เป็นอ่ะทำไม
เนี่ยพอถ้าแบบ
ทำไมแกะมีเสียงโดนตีล่ะ
จังหวะพอถ้าตรวจสอบ ตรงนี้มันเริ่มขี้ค้านไปแล้วแหละมันไม่มีค่าอะไรแหละพี่
มันไม่มีใครตีแกะได้นะ
ถูกไหม ทีนี้เคสเราสองเคสนี่มันต้องตรวจสอบทั้งคู่อ่ะ
หลอนแล้วนะ
เหมือนเคสที่เมื่อวานนั้นโบรู้อยู่แล้วยังไงก็ต้องตรวจสอบ
สเกล ซ้ายขวา
ก็ถ่ายรูปรถหน้าร้านแล้วก็ถ่ายรูปโบไป
นั่นน่ะ
เออพูดแล้ว
เอาไปลง story เต็นท์รถพี่ว่ะไม่ได้มาเต็นท์พี่โบหลายวันแล้วว่ะมีแต่น้องอ้อมมาโบไม่ได้มาว่ะ
อืม ตัดไม้ก่อนไม่มีอะไรใช่ไหม
นี่ใครมาเนี่ย
โบไปส่งลูกเมื่อวาน
<laughs> เสียวเสียว นี่เรื่องเสียว
ส่งให้ออฟแล้วเหรอ
ฮะ
ส่งให้ออฟ
แม่ที่แม่
ผมว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน
โบกลับมา
เดี๋ยวผมต้องไปลงมอดเพิ่มอีกนะครับ
ตอบแรก
คือออฟไปเมื่อไหร่ออฟ
ผมก็ เอาเป็นว่าในซีรีส์ From the Fog part แรกนี้ก็จะ
มันต้องเคลียร์งาน ของออฟก่อน
ออฟว่าวันนั้นมันติดโอ้ยออฟออฟไปวันที่สิบ
เป็น part ที่ศูนย์แล้วกันนะครับเพราะว่ายังลงมอดไม่จบนะยังไม่เสร็จนั่นแหละ
แต่ว่าไปนู่นเกมมันละคือก่อนแต่ว่า
แต่ก็เอามาลงซะก่อน โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
ออฟมันเดือน
คือถ้าแบบมีธุระอะไรก็คือติดต่อได้แบบนี้ไหม
part หน้าเดี๋ยวเรามาเริ่มตะลุย mod
ออฟบอกไว้ตัวไล่
สุดแสนจะยากกัน
ตัวเฟซอืม
ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ตัวอะไรอยู่
ถ้าผมไม่ลืมนะ
แต่กูไม่ตู้หรอก
โอเคครับ เจอกันใหม่ใน From the Fog part หน้าครับ
เราไม่มีอะไรไม่ควร